สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี เพื่อนๆของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ตอนนี้ต้นหลิวก็อยู่ที่ตลาดราชบุรีนะคะ อยู่ข้างคลองแม่น้ำนะคะ ตอนนี้ก็ต้นหลิวก็จะถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูคือว่าบรรยากาศก็แบบแดดร้อนมากๆเลยนะตอนเนี้ยคือตอนนี้แอบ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 แดดโอ้ยมาหาถ่ายคลิปพี่ๆจ๋านะคะ มากับพี่ๆเขานะคะเนาะเขาพาไปตรงไหนต้นหลิวก็สวยโอกาสที่ว่าจะต้องทำคลิปเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะเนาะได้มีงานนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ได้มีงานส่งด้วยเนาะไปค่ะ คือแดดร้อนมากเลยตอนนี้คือคลอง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 แม่น้ำเจ้าพระยา คือตรงนี้ก็คือแบบว่าที่นั่งรับลมตอนเย็นๆนะคะของตลาดเนาะตลาดราชบุรีนะคะ ตรงข้ามกับค่ายทหาร ค่ายทหารราชบุรีนะคะ นี่ก็คือแม่น้ำมีแพด้วย เมื่อก่อนเขาจะมีงานนะเดินข้ามแม่น้ำเนี่ยต้นหลิวก็มามาเที่ยว ไปค่ะพาเดินรับชมตากแดด ตากแดดรับชมกับต้นหลิวไปเรื่อยๆนะคะเนาะอู้แดดจ้ามากเลยพี่จ๋ายังไงก็ต้องทำนะคะ พี่ๆเขาก็ทำธุระไปจอดรถทีต้นหลิวก็เอ้าลงมาทำคลิปต่อให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ รอพี่ๆเขาทำธุระเนาะเขาบอกว่าลงตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปด้วยอ่าได้เลยได้เลยนะคะรอรอนี่นะคะแดดนะคะร้อนนะคะที่จอดเต็มไปหมดเลยเพเพถ้าตอนเย็นนั้นร่มๆนี่จะคือแบบว่า นั่งพัก นี่คือแดด แดด แดดเลยแหละมีมังกรทองด้วย มังกรทอง โอ้ยหลบแดดก่อนแป๊บนึงหลบแดดก่อนพี่ๆแป๊บนึงร้อน ดูสมเพค่ายทหารนะคะ ตรงข้ามกับค่ายทหารนะคะ ราชบุรีหน้าแบบเทศกาลท่องเที่ยวนี่เขาจะทำแบบว่าแพเดินข้ามแม่น้ำราชบุรีนะคะ เนี่ยต้นหลิวก็นั่งรับลมก่อน แดดร้อนไปไม่ไหว ว่าเขาว่ามีหมอนวดด้วยอยู่ ข้างล่างใต้สะพานนะคะพี่ว่า แต่เดี๋ยวว่าจะไปแวะไปนวด ไม่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่ ปวดเมื่อย นวดไปนวดมาหลับปุ๋ยอยู่แสนโอ้ย ไปค่ะหลบแดดพักหนึ่ง เดินต่อ นี่คือดอกไม้อะไร ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนโอ้ยดอกไม้อะไรตากแดดยัง สวยขนาดนี้ ยังสวยขนาดนี้ดอกไม้ตากแดดก็สวย รถเยอะมากจอดเป็นแถวเลยไม่รู้ว่า มาเดินเที่ยวตลาดหรืออะไรนักท่องเที่ยว จะเดิน รถจอดข้างทางแบบเยอะมากถ้าว่าไปจอดข้างในนะ ที่ตลาดเนี่ยคือไม่มีที่จอดนะพี่ๆไม่มีที่จอดเลย ราชบุรีต้องมีองค์มังกรนะคะ องค์มังกรของ ขึ้นชื่อของ ราชบุรีเนาะองค์มังกร โอ้ยแดด แดดร้อนมากแดดร้อนเหมือนเดือนห้าเลย เหมือนเมษาเลย ร้อนเหมือนวันเดือนเมษาเลยแบบนี้ โอ้ย พอกลับไปเดินตากแดดเนี่ยไข่จะแดกละมั้งต้นหลิวโอ้ยขออภัยด้วยนะคะพี่พี่จ๋า พูดไม่ค่อยเพราะ ไข่จะกินแล้วตากแดด รอพี่พี่เขาทำธุระ ถ้าไม่มาวันนี้ก็คงจะไม่ได้ภาพบรรยากาศนะคะพี่พี่จ๋า เขาไปไหนก็ต้องขอเขาไปด้วยเผื่ออยากได้วิวอยากได้ภาพ <laughs> อยากได้วิวอยากได้ภาพ มาให้ เอฟ ซี เพื่อได้มีงานส่งนั่นแหละ มีงานส่งเนาะ อย่าว่ากันเด้อนะคะลงคลิปอะไรก็มารับชม ให้กำลังใจด้วยนะคะ ร้อน ร้อนร้อนเดินต่อ ดอกไม้อันนี้คือแบบว่าเยอะมากเลยนะ อืม คนหาปลาด้วย มีคนหาปลาด้วย มีแพข้ามแม่น้ำ ไปต่อค่ะ ไปต่อแล้วนะไม่รอ ดูดอกไม้ไปเรื่อยๆ หลบแดดไปเรื่อยๆ อ้าว ไปไม่ได้ มันเหมือนเป็นตลาดนัดอะไรยังไงนี่แหละ กำลังมาเอาของมาลง กำลังเอาของมาลงเลย รถคือแบบติดเยอะมาก ลงข้างล่างกัน อ๋อ หมอนวดอยู่ข้างล่าง
ใช่ หมอนวดเยอะแยะ
หมอนวดมากมาย นี่ไง ที่ว่าเขาจะมานวดกัน นี่คือแม่น้ำ ค่ายทหาร ฝั่งตรงข้ามนี่คือค่ายทหารนะคะ สะพานที่เราข้ามมา นี่ก็คือหมอนวด หมอนวดอยู่ใต้สะพาน ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ พี่ๆเขาจะมานวดนะคะ ต้นหลิวว่าจะเอาบ้างเนาะ ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้ มานวดแล้วจะได้หลับ อุ้ยว่าสันเอ้ย <laughs> ลองดูลองดู เนี่ยหมอนวดไม่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่ ดูหมอนวดซะก่อน ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ้าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ